มันสิพาพี่น้องไปหาเห็ด เห็ดปวกได้บัดนี้เด้อพี่น้องเข้าป่าค่ะโอ้ฝนก็ตกค่ะฝน ไข่เห็ดพี่น้องไข่เห็ด
ว่าสิไปหาเห็ดปวกพี่น้องมาพ้อเห็ดระโงกค่ะพี่น้องพ้อไข่มันค่ะพี่น้อง
มีแต่ไข่
สองไข่บ่ ไข่มีบ่อยลอยเคลียร์เคลียร์เคลียร์ นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้ เห็ดระโงกเห็ดระโงกเปิดออกเบิ่ง โอ้ยนี่เด้ เอ้า จะหลุดล่ะ
สงสัยว่าใบตองมันทับนะพี่น้อง บาดทีนี้คนก็คือสิเหยียบแหน่นะ มันบ่งามแหมพี่น้อง มันบ่คืออั่น เพราะว่าช่วงนี้คนเข้าป่าหลายนะพี่น้อง กำลังแบบเหยียบอันนั้นมัน บ่เห็นจั่งซี้นะเหยียบไข่หยังมันจั่งซี้นะ
แต่ว่ามันก็นี่แต่ว่าก็บ่ค่อยงามเนาะ มันงอเนาะ
มันงอใบไม้ทับมัน
เปิดเบิ่งพุ่นเปิดเบิ่งพุ่น
ใบไม้ทับมัน
นี่บ่
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ค่อยๆค่อยๆมันจะพังมันจะหักมันจะหักมันจะหักบอกมันจะหัก
เสือมันนี่ดิ ดูเสือมัน
มันเด้อนี่เด้
อืม
อ
บ่งามคือเห็ดปวกเนาะ อะไร น้องเดี๋ยวบ่อยู่
นี่นี่นี่ มีไข่หนึง
เอาเขาเจ้าบ่เห็นเหรอ ขุดเอาติล่ะ
มีไข่หนึง
มันขุดง่ายตัวขุดไข่มันหาอีกเบิ่งอีกหน่อย
ก็มันเหยียบโอ้นี่เด้ท่านเหยียบมันล่ะเห็นบ่
เอาไกลๆนึงโอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้ เออ น้ำน้ำน้ำ
ไข่นี่หน่อยนึงตัวนี้
เออกระเพาะมันไข่เบิดแล้วบ่
เฮ้ย โอ้ยเหยียบแปดแปด
เปิดอีกเปิดอีก
มื้ออื่นพุ่นมันจังสิ
น้ำเว้ย
มื้ออื่นจังสิได้จูมเพราะว่ามื้อนี้มันไข่
บ่
นี่ล่ะพี่น้องเปิดไปเปิดมาได้ส่ำนี้ จะไปหาให้เบิ่งมันสิได้เห็นอิหยังบ่พี่น้อง
เอ้ามีอีหลี มันเหยียบแล้วบ่
อุ้ยมื้ออื่นนี่พอดีเลย
บ่
จูม
โอ๊ย
อุ้ย ปีนซ้ำ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
<laughs> ดอกน้อยนี่ล่ะคันไข่น้อยมันก็สิดอกน้อยจังซี้
เออนั่นนี่ยังมีอยู่เนี่ย
ใบตองมันรกแรงพี่น้องมันหนาแรงเปิดก็ยากลางเทื่อ อั่นฝนก็ตกก็ขี้คร้านแหน่จักหน่อยเด้อบาด
หาแนวนี้ล่ะพี่น้องหาเห็ด โอ้ยน้ำน้ำก็หัว เดี๋ยวแต่เด้อ
มันน้อยโพด
มันหน่อยแห้งบ่
เออเอาไว้มันจูม
เออ นี่ครูมาเอาก่อนเจ้าตัว
มีโพด เขาเจ้ามา
เปิดอีกเปิดอีกหาอีกหาอีกหานี่
ปกไว้ปกไว้ปกไว้
ปลูกไว้พี่น้อง พี่น้องหามีอีกหานี่ หามี นี่เฮ็ดอย่างนี่เฮ็ด
เฮ็ดกินละเฮ็ดกินเรือ
พี่เด้ทางพี่เด้
แถวนี้มันเป็นกกยางพี่น้อง มันมีเทิงกกม่วงนะคะ ม่วงหิมพานต์กับกกยาง เบิ่งเห็ดถ่านพี่น้อง มีเห็ดถ่านพร้อม
เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน
อุ้ย พี่น้อง พี่น้อง
นี่แหละมันแซ่บ
เออ แม่นอยู่ แกงของว่ามันปุดปิดปุดปิดดีเด้
ท่านบอกมันลงอยู่
อ้าว คีม นี่พี่น้อง
จั่งใดจั่งมีฮอดเห็ดถ่านพี่น้อง ดอกงามงาม ดอกกำลังงาม กำลังพอนึ่งเลยพี่น้อง
ถ่ายวิดีโอได้นี่
เดี๋ยวเขาไปกดเอา ได้บ่นี่ เห็ด เห็ด เห็ด
เห็ดถ่าน เห็ดถ่านพี่น้อง
เอากดมา ยังได้สิแบบ นี่ เด้ เฮ้ย เอามันก็มีอยู่เว้ย
โอ้ย ขา
ขาด โอ้ย
เฮ้ย
มันบ่ป่ง มันบ่ทันขึ้นเนาะ โอ้ย เขี่ยอีก มันสิมีอยู่เด้หน่อยนี่
ขาปีนแล้ว อุ้ย พี่เดตา ตา
อุ้ย นี่ นี่ อุ้ย ฝนก็สิตกเพราะฝน พี่น้องเอ้ย มาหาเห็ดยามฝนตกบาด เปิดไป เปิดไป
นี่ดิ
โอ้ เอ้า มีถ่านเสย
ไปกับอันใบไม้ใบตอกไปละ
นี่นะ หาเห็ดระโงกเห็ดถ่านเสย เสย นี่นี่มันนี่
ดอกน้อยมัน
น้อยๆ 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 นี่ยังขาวๆ บ่แม่นบ่
แม่นอยู่ มูล เอาแหบเบิดเลย
นี่
โอ้ย ดอกน้อย ดอกน้อยมูลเหยียบจนมูล
โอ้ย มันไกลๆ มันยังมีเสย ต้องเปิดอีกแล้วมันจะมี
อยู่บ่มาเคลียร์เว้ย
พี่เด้ ทางพี่เด้ พุ่นเด้ น้อยไปหาทางพุ่นไป นี่มั้งพี่ เห็ดถ่านเห็ดถ่านนี่แถวนี้นี่เที่ยว
ปีนี้ก็เป็นปีแรกเด้อพี่น้องที่พากันมาหาเห็ด แต่ว่าเอื้อยเพิ่นนั่นหาเห็ดคุปีอะพี่น้อง เข้าป่าคุมื้อ แต่ว่าเจ้าของปีนี้นี่เพิ่งเริ่มอยากหาเห็ดนั่นนะ ลองเบิ่ง เห็นแต่เขาหาหลายนะคะ แต่ว่าก็ม่วนดีเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดเราก็เริ่มรู้เห็ด
เบิดแล้วบ่
โอ๊ย พู้นพู้นพู้นทางพู้นพี่น้อง
น้องนึง เคลียร์ไปอีกบ่มันมีอยู่บ่ เก็บเก็บ เคลียร์เข้าไปนี่อีกเด้อสิมีอีกบ่
เห็ดกระป๋อง
ก็จะเกิดก็เกิดง่ายๆเนาะ
เห็ดกระป๋องเห็ดกระป๋อง
มีบ่ มีบ่ ต้องเคลียร์เอาพี่พี่พี่ไอ้น้อยโอ๊ยมุนอีกแล้ว
มุนอีกแล้วมุนอีกแล้ว
ว้าย มุนอีกแล้ว เอ้า
มุนอีกแล้วมุนอีกแล้ว
มันน่ะมันอยู่หลุมมันได้เคลียร์เนาะมันก็มุนติ
แม่น มันอยู่
โอ้ย
ใต้ใบไม้
นั่นเด้ นี่บ่
เออ
นี่เด้นี่อีก เม็ดไปเคลียร์ไปบ่
มันใต้ใบไม้
อ้าย
ปีนไฟไปได้โอ้ยพี่เด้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 ค่อยๆค่อยๆ
ถูกพี่น้อง พี่พี่พี่ พี่พี่พี่ โอ้ยพี่พี่
มันอยู่ใต้ใบไม้
พี่พี่
อืม
ไปอีก เคลียร์จนป่าแปลนหมดอะ
โอ้ยดอกน้อยดอกน้อย
โอ้ยนี่เด้นี่เด้น้อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไป หลุด หลุดค่ะหลุด มันอยู่ค้ามัน หลุดแล้วบ่ หลุดแล้วบ่ ต้องเคลียร์พี่น้องต้องเคลียร์หา พี่พี่พี่น้อย โอ๊ย ดอกน้อย พี่เอาไปอีกอยู่
ซ้ำนี่สิแสบ
เนาะ
ตับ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 
นี่ดอกนี่ดอกแก่หรือดอกหยังนี่ มันเสียงหยังเขายิงปืนบ่
เออ
มันเสียงหยัง
ยิงปืน
แล้วเราว่าปืน
หานี่
บ่ หาเบิ่งมีบ่ เคลียร์เบิ่งโอ้ยนั่นเด้นั่นเด้เด้อ โอ้ยหลายบ่เบิ่ง
พอให้ปวกเด้อพอให้ปวกเด้อ
หลายบ่พุ่นพุ่นพุ่น
เคลียร์เบิ่งเคลียร์เบิ่งข้าวถุงมีบ่
เบิ่งนะ
เคลียร์เบิ่งเคลียร์เบิ่ง
โอ้ยนี่เด้นี่เด้นี่เด้
เปิดออกค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด
โอ้ยพุ่นพุ่น
จิ้มได้บ่นี่จิ้มจิ้ม
มาเกี่ยมเกี่ยมเกี่ยมเอา
จิ้มเอาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ
เกี่ยมเอา โอ้ขู่เฮาได้แต่เฮ็ดโอ้ได้เห็ดปวกพี่น้องพุ่นน่ะ เกี่ยมแบบม่วนเด้อล่ะทีนี้ โอ้ย โอ้ยเด้อแม่ โอ้เขาเคลียร์จะแตกแจ๊ถ้าตะปงดิ โอ้ย นี่เด้นี่เด้
โอ้ยุงกัด
ฝนก็ตกเพราะฝน เปิดเบิ่งนะโอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้
มันก็ว่า
เบิดแล้วบ่
เคลียร์เบิ่งเคลียร์เบิ่ง
มีอยู่บ่ โอ้เบิดแล้ว โอ้ยได้ปลาเดียวพี่น้องได้ปลาเดียว เฮ็ด ได้เฮ็ดหยังแหน่หลายหลาย ฝนก็ตกแล้วบัดนี้
ฝนก็ตกค่ำ
บ่เคลียร์อีกแน่บ่พุ่น
ทางใด
หามันมี นี่เนาะ เดี๋ยวไปซ้ำนี่ล่ะ เมื่อบาน จะได้เฮ็ดแล้วพี่น้องเข้าป่า หาเห็ด ตกเมื่อค่ะ ได้เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วพวกคุณเรื่องเฮ็ด มาฝนตกฝนตก เมื่อก่อนบัดนี้ เดินทางกลับแล้ว
เขาเจ้าเคลียร์มาฮอด
ฮะ หามันเกิดก็เคลียร์แล้ว พี่น้องเมื่อกันค่ะ